สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับนี่ผมมีเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระมาแบ่งปันนะครับ สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นเหรียญหลังตราสอทอนะครับ เปิดโรงพยาบาลปี 2537 นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ นี่ที่ระลึกเปิดโรงพยาบาลมาพร้อมกล่องนะครับ ออกปี 37 แท้ทันหลวงพ่อนะครับ แล้วมีตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดด้านหน้านะครับ เผื่อใครอยากได้เป็นเลี่ยมขึ้นคอนะครับ ออกแบบสวยงามนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่พิมพ์ใหญ่ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ครึ่งองค์ใบหน้ายิ้มนะครับ ด้านหลังเป็นตราสอทอนะครับ นี่ได้มาองค์นี้เหมือนเขาทาน้ำมันนะครับ เหมือนเขาทาน้ำมัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันชาตรีหรือว่าสีผึ้งนะครับ แต่ว่าได้สวยได้เดิมไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ดูด้านหน้านะครับ พิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดนะใบหน้าแบบนี้นะครับ ใบหน้ามีเมตตานะครับ ใบหน้ายิ้มนะครับ ดูผิวพรรณเซตรัศมีแบบนี้นะครับ ตอกโค้ดด้านหน้านะครับ ลึกคมชัดเลยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นปี 37 เหรียญนี้นะ ใครสนใจนี้ผมแบ่ง 230 นะครับ ราคารวมส่งนะ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ นี่ตราสอทอออกแบบสวยงามนะครับ ฟอนต์คมชัด พื้นเหรียญตึงๆเลยนะครับ มาพร้อมกล่องด้วยนะครับแบ่งแค่ 230 รวมส่งองค์ตามในคลิปเลย ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ หลวงพ่อเปิ่น แล้วก็มี นี่ เหรียญ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชปี 14 นะครับ ปลุกเสกใหญ่นะครับ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปลุกเสกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำสภาพน่ารักนะครับ ก็เป็นเหรียญปีลึกนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหรียญซุ้มกอนะครับ หรือเหรียญจอบใหญ่ขอบเกลียวเชือกแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ นี่ยืนสง่างามแบบนี้นะครับ 25 มกราคม 2514 องค์นี้นะครับพ่อมุ้ยปลุกเสกพ่อเกษมปลุกเสก องค์นี้แบ่ง 230 นะครับ พระนเรศวรปี 14 ด้านหลังก็จะเป็น ทรงยุทธหัตถีนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ รายละเอียดนะครับ ปีลึกนะครับน่าเก็บนะครับ ได้พ่อมุ้ยปลุกเสกด้วยนะครับ แบ่งแค่ 230 นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะนเรศวรปี 14 นะครับ แล้วก็มีเหรียญพิธีใหญ่ อยุธยานะครับนี่เหรียญ พระเจ้าอู่ทองรุ่นแรกนะครับ ปี 13 องค์นี้สภาพน่ารักสภาพใช้มานะครับ ผิวเดิมจะเป็นกระไหล่ทองนะครับนี่เดิมๆเลยปี 13 นะครับ รุ่นนี้ปู่ดูร่วมปลุกเสกหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ ปลุกเสกใหญ่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะ องค์นี้เปิดไว้ 240 นะครับ เหรียญดีพิธีใหญ่สภาพน่ารักนะครับ นี่ ใครที่มีพิมพ์หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชแล้วยังไม่มีเหรียญ พิมพ์ยืนของพระเจ้าอู่ทองนะครับน่าเก็บนะครับแล้วดู เนื้อทองแดงเก่านะครับปี 13 อายุพระ56 ปีพอดีนะครับ ได้หลวงปู่ดูร่วมปลุกเสกด้วยหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชแบบนี้นะครับหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับเป็นเหรียญพิธีใหญ่ปีลึกด้วย นะครับแบ่ง240นะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ นี่ ผมชัดนะ นี่ตามซอกก็ยังเห็นกระไหลทองนะครับนิดๆหน่อยๆอยู่ นะครับ หลวงปู่เทียมปลุกเสกหลวงปู่ดูปลุกเสกหลวงพ่อหน่ายร่วมปลุกเสกนะครับ ราคา240รวมส่งนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีเหลือหลวงปู่นินนะครับเนื้อนวะ หลวงปู่นินวัดคอนบุรีนะครับ องค์นี้ ปี35นะครับครบรอบ90ปีนวะหยดน้ำองค์นี้230นะครับ หลวงปู่นินวัดคอนบุรีนะครับสวยเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เกจิดังเมืองโคราชนะครับเผื่อใครอยากได้ไปบูชานะเผื่อใครอยู่โคราชนะครับ230รวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับแล้วก็มีเหรียญพระพุทธสิหิงค์นะครับ นี่ปี32สมเด็จพระญาณสังวรนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟแล้วก็ตอกโค้ด องค์นี้เอา150นะครับเหรียญพิมพ์เล็กนะครับพระพุทธสิหิงค์นะครับ นี่รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเผด็จศึกนะหลังตรายอสอนะครับตราของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ นี่แล้วก็ตอกโค้ดด้านหลังนะครับ10 พฤศจิกายน32นะครับแบ่ง150 บาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆที่สนใจองค์ไหนก็ inbox ขอรูปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ